อ่า หนาว สำหรับคลิปมื้อนี้ครับผม หลังจากไปซื้อน้ำมาแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ผม ปั่นจักรยานชมบรรยากาศบ้านเมืองเขา ช่วงหน้าหนาวนะครับผมว่า บรรยากาศช่วงหน้าหนาวบ้านเขา บรรยากาศจะเป็นจังไดผู้คนบ้านเขาจะออกมาแบบว่า ออกมาออกกำลังกายออกมาแล่นจ็อกกิ้งหลายบ่เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า มันสิเป็นจังไดผมสิเก็บภาพบรรยากาศสู่พี่น้อง เอฟ ซี เขาเบิ่ง เรื่อยๆนะครับผมไปว่าน้องกันครับผม ขออภัยในเสียงลมนะครับผมเพราะว่าคลิปผมนี่ที่เสียงลมที่หลายว่าผมว่ามีการติดไมค์ว่ามีการนี่อย่างไรนะครับผมแบบธรรมชาติประสาทเลยนะครับผมไปไปเบิ่งกันครับ เส้นทางนี่ผมจะปั่น ทุกเช้าเลยนะครับผมเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมว่าเป็นเส้นทางที่ผมปั่น รถไปเฮ็ดงานนะครับผม ปั่นไปเส้นทางนี้แหละนะครับผมแล้วมื้อนี้ผมก็รู้ว่าผมสิไปเส้นทางไหนเนาะเดี๋ยวเรา เปิดเส้นทางใหม่นำกันนะครับผมไปนำหัวนำสวนเขาแน่นะครับผมหรือว่า ตามหมู่บ้านเนี่ยโอ้บ่ได้ญาติได้ใส่เมียนแล้วครับผม เริ่มเกิดการเกิดการใหม่แล้วครับผมไปให้เบิ่งนำกันครับเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศสู่เบิ่งครับผม บ่ได้ครับผม อาการสิบ่ดีเราต้องใส่แมสป้องกันไว้สักก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับสำหรับคลิปวันหยุดมื้อนี้ผมจะเฮ็ดเป็นคลิปพาทุกคนขี่จักรยานเลาะ ชมบรรยากาศบ้านเมืองเขานะครับผมว่าเป็นจังใดอีหยังจังใดแล้วเอาไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเลยครับผมไปอู้หนาว อืม เอาแม่นหยังดอกครับผมเนี่ยก็ที่ใส่แมสน่ะมันอันนั้น ย่านเอพวกเกสรดอกไม้นะครับผมเพราะว่า เจ้าของเคยแพ้แล้วนะครับผมแล้วบัดนี้มัน ค่อนข้างที่จะสิลำบากแล้วมันก็ บ่เซาง่ายพร้อมนะครับผม กล้องผมออกตัวไว้ก่อนนะครับผมเอากล้องติดใส่กับแฮนด์รถจักรยานนะครับผม บางทีมันก็จะสั้นมันก็จะ มุมกล้องมันจะเป็น ในจังหวะที่ผมเลี้ยวรถนะครับผม ฮาด เย็นใช่ปะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ตรงนี้จะเป็นทางทุ่งนาเขานะครับผมเขาลัดไปเบื้องเลย ไปลัดไปเบื้องภาพบรรยากาศ นำกัน แล้วก็ทุ่งไร่ทุ่งนาเขา ส่วนผักเขาปลูกผักอีหยังนะครับผมในนี่ ช่วงระยะเวลาช่วงนี้นะครับผม อู้ว้า โอ้นะครับผม อ๋อหนาว ต่างปั่นรถออกกำลังกายไปตามทางนะครับ ออกกำลังกายไปว่า เห็นบรรยากาศบ้านเมืองเขาว่า โอ้สุดยอดดีหลี <laughs> เออ โอ้ ป๊อดป่าสีฟ้าคืองามเลยว่าครับผมพี่น้อง ฟ้าไหมสีใสดีขนาดวะ โอ้ ท้องฟ้าเขาครับผม อันนี้ผมซีเลี้ยวขวาเข้าไปนี่นะครับผม และก็ยังเป็นเส้นทางที่ผมใส่เที่ยวในการไปเฮ็ดงานอยู่นะครับผม ขาเลิกงานผมจะแล่นเส้นนี้ นะครับ ตอนนี้บ้านเขายังไม่ได้ปลูกอีหยังกันนะ ยังแบบว่าปล่อยว่างอยู่นะครับผมแต่เขาปั้นไว้เขาเตรียมดินไว้ได้เฮ็ดนาแล้วมั้ง ประมาณเดือนมีนาเมษานี่เขาก็เริ่มเฮ็ดนากันแล้ว นี่ ผมจะไปตาม ซอกตอกซอยเลยนะครับผม ทางที่ผมก็เคยไปเนาะ เลี้ยวซ้ายนี่ไม่รู้ไปใส่ แต่ว่าเลี้ยวขวานี่ไปโรงงานผมนะครับผม โรงงานผมเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปนี่ นี่โรงงานผมเลี้ยวเลี้ยวไปนี่ แต่วันนี้เขาเปิดเส้นทางไหมครับ ทางนี้ผมก็บ่เคยมาคือกัน โอ้เบิ่งสวนผักเขา พอดีเราไปหาเลาะเบิ่งผักกาดตามข้างทางพอ บริษัทโทนี่สั่งนะโทนี่สั่งไปใส่รูปนี่ ถ้ามันเห็นม่องขายผักม่องเอียงราคาที่คือจังซี่ครับผม อืม ผมก็บ่เคยมาเด้อ ซอยนี้ก็เด้ มาอยู่นี่เจ็ดปีแล้ว ยังไม่ได้เคยเลาะคักอยู่นะครับ อืมมา โอ้ใส่แมสตอนแมสว่างั้นเป็นก็ยังน้ำมูกจะไหลเลยครับผม ใส่แมสเข้าไปแล้วค่อยไข้เนี่ย มันเย็นครับ โอ้สวนผักสวนนี่ไหม คักครับวะ ครับผมอันนี้อาจจะเป็นโรงงานนี่ยังก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรา ไปทางใดเนาะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมสิเลี้ยวขวานะครับผม เดี๋ยวผมเลี้ยวขวานะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปสอดใส่ นี่ครับผมเลี้ยวขวาไป ส่วนนี้ก็เป็นโรงงานเนี่ย เลี้ยวซ้ายอีกเลยครับผม เพราะว่า คลิปของมื้อนี้ของมาเปิดเส้นทางใหม่ มาเบิ่ง บรรยากาศบ้านเมืองเขานะครับผมทุ่งไร่ทุ่งนา ผมอยู่นี่เจ็ดปีแล้วผมยังไม่เคยมาฟังนี่เที่ยอยู่นะครับ บรรยากาศโล่งดีนะ ปลอดโปร่งดี อืม หมดแล้ว ครับ ตอนนี้อยู่ไสแล้วก็บ่รู้ครับ ไปทางใดวะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับผมเนี่ย เลี้ยวซ้ายไปนี่ อ๋อที่นี่มันน่ามันน่ามันน่าจะมีวัดอยู่ครับผม เออว่ามันเคยมาอยู่มั้งวะเคยมาถ่ายดอกซากุระอยู่ นะครับผมมันน่ามันน่าจะมีวัดอยู่แถวๆนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าขี่รถเข้าไปเบื้องวัดเขานะครับผมวัดบ้านเขา มันบ่แม่นเชิงกับว่าวัดหรอกครับผมเขาเอื้อว่ามันเป็นศาลเจ้านะครับผม ศาลเจ้าอหย่างนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบื้องครับ แต่ว่าช่วงดอกซากุระบานนี่มาถ่ายรูปมองนี่ก็งามนะครับผม เนี่ยผมพาขี่รถเข้าไปเบื้อง อันนี้จะเป็นโรงงานขนมปังครับผม อยู่ไอ้ขวามือผมเนี่ย เป็นโรงงานขนมปังนะครับ เออผมที่พาขี่รถเข้าไปเบื้องโรงงานโรงงานผมพร้อม ของผมนี่มันจะมีสองโรงนะครับผมโรงของผมเป็นโรงไอ้โรงล่อหลอม อีกโรงหนึ่งของโรงงานผมมันจะเป็นโรงไอ้ โรงกลึงนะครับผมขี่รถไกลเบิ้งนี่ซื้อดอกว่า นะครับเออแม่นแม่นเมื่อนี้เคยมาถ่ายรูปอยู่ มันจะเป็นวัดอยู่นี่นะครับผมนะ แต่เขาเข้าไปเบิ้งนำกันครับ โอ้ผมมาส่องฟ้ามื้อนี้ฟ้าแจ่มใสดีดีครับผมพี่น้อง นี่ครับผมโรงงานผมอีกโรงนึงเลี้ยวเลี้ยวขวาไปนี่ เอ๋อมองไหนวะ นี่เด้นะครับผมนะ เออแม่นละนี่แหละเป็นศาลเจ้า เออแม่นแม่นเนี่ยครับผมเดี๋ยวผมพาขี่รถเข้าไปเบิ้งครับ บอกเลยว่าส่งซากุระมองนี่ก็งามบ่แพ้ไผนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผมเนี่ย ผมเคยมาถ่ายรูปอยู่ นี่ครับ เหมือนจะเป็นวัดและศาลเจ้าอย่างไรแต่ผมสิแปลเบิ่งก็น่าวะ แต่บ่แปลก็ได้ คิดว่ามันเป็นศาลเจ้าแล้วบ้านเขาเอิ้นว่าวัดนั่นล่ะเนาะ วัดป่าวัดบ้านก็ว่าไป นี่ครับผม ปั้นเข้าไปเลย น่าจะได้อยู่ดอก เพราะว่าเคยมาถ่ายรูปอยู่ นี่ครับผมปื๊ดเข้าประตูแดงแล้ว ประตูโค้งไม่เข้ามาแล้วนี่ นี่ครับผมก็ถ้าเป็นซากุระนี่ผมบอกไว้เลยว่าม่องนี่นะย่างสวยนะ อันนี้จะเป็นต้นซากุระนะครับผมนะที่ท่ายห่างๆมองถึงหัวผม เป็นต้นซากุระนะครับผม แต่ว่าอยากให้ดีนี่มันต้องลาดคอนกรีตนะครับผม ซีดีก็นี่อยู่นะครับ เดี๋ยวซากุระบานเนี่ยผมพามาถ่ายคลิปครับ นี่นะครับผม บรรยากาศวัดบรรยากาศศาลเจ้าบ้านเขาเจ้า ผมบ่รู้หรอกว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดว่าเป็นนิกายใดเป็นจั่งใด แต่ว่าหัวหน้าเคยบอกว่า มันคล้ายๆบ้านเรา มันคนละนิกายซื่อนะครับผม ดังๆมันๆปังๆนี่นะครับผมเข้ามาแล้วก็ที่เป็นประมาณ นี่นะครับผม นี่ครับ ก็สิเป็นประมาณนี้ นี่เอาให้เบิ่งแบบซ้ำนี่แหละเนาะ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลกันว่าเขาพากันเฮ็ดอิหยังจังใดอันนี้เราขี่รถเข้ามาเบิ่งนี่ซื้อนะครับผม บอกไว้เลยว่า ช่วงซากุระนี่ย่างงามนะครับผมอุโมงค์ดอกซากุระมอง เพราะว่าข้างหน้าผมนี่เป็นต้นซากุระนะครับผม สุดยอด ปื๊ดเสียงลมไหมครับผม เดี๋ยว ช่วงหน้าซากุระผมที่พามาหาถ่ายรูปมองนี่ครับผม พาพี่น้อง เอฟ ซี เขามาเบิ่งดอกซากุระอุโมงค์มองนี่งามๆนำกันเลยนะครับผมนะ ผมบอกว่าในช่วงอันบานน่ะถ่ายรูปอย่างสวยนะมั้งนะ ครับผม คิดซะว่ามื้อนี้เขามาหาเปิดหมายไว้นะครับผม หาเบิ่งหมายไว้เบิ่งมองใดช่วงหน้าดอกไม้ดอกซากุระ ผมจะได้มาถ่ายรูปงามๆเหมือนกันนะครับผม คิดสภาพบ้างเลยเนี่ย เป็นอุโมงค์เลยเด้นะครับผม แต่ว่ามันยังบ่ได้ได้น่าจะบานง่ายหรอกนะครับผมเพราะว่าปีนี้มันค่อนข้างที่สิหนาวแฮงอยู่นะครับ ประมาณคิดว่าน่าจะประมาณปลายๆเดือนเมษาพุทธคิดว่านะ เมษาพฤษภาพฤษภานี่ก็เริ่มฝนหลายแล้วบัดนี้ฝนก็สิตก ฝนตกนี่ดอกซากุระก็แป๊บเดียวก็ร่นนะครับผม อืม พอประตูละ มา สวย ศาลเจ้าอีหยังวะ บ่เห็นฮอดป้ายชื่อบ่รู้ผมอ่านบ่ออกมันเป็นตัวภาษาจีนแล้วมันอ่านบ่ออกครับ ถ้ามันเป็นตัวไอ้ฮิราคานะคาตาคานะมันก็พอพออ่านได้อยู่นะครับผม สวยๆเดี๋ยวสัญญาเลยว่า ช่วงดอกซากุระบานผมสิพามาถ่ายคลิปอีกเทื่อนึงไปวันนี้เราก็ไปกันต่อครับผมเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งโรงงานผมอีกโรงนึงนะครับผมเพราะว่าโรงงานผมมีสองโรงมองว่าผมเฮ็ดอยู่นั่น เป็นม่องล่อหลอมครับม่องนี่จะเป็นม่องกึ่ง ม่องกึ่ง ม่องกึ่งงานนะครับแล้วก็ส่งขายให้โตโยต้านะครับผมไป ไปเบิ่งนำกันครับ ปื๊ดนี่ครับผม เลี้ยวเข้าไปนี่ อันนี้จะเป็นโรงงานขนมปังนี่นะ ชิคุปัง นี่นะครับผม อันนี้เหมือนจะเป็น เขตอุตสาหกรรมของมันนะครับผมเหมือนเข้าเข้ามาในนิคมเลย เป็นคล้ายๆในนิคมบ้านเฮาเลย นะครับผมนี่ครับผมโรงงาน อันนี้จะเป็นโรง โรงกลึงงานนะครับผม เป็นของบริษัทผมนะครับผมเนี่ย เพราะว่ามันมีสองโรงเนาะโรงของผมมันเป็นโรงอ่า โรงหล่อหลอมอย่างผมบอกอะ อ่าครับผมไปซื้อโอคุดะ นี่นะครับผม นี่คือสภาพโรงงานอีกโรงหนึ่งของบริษัทผมนะครับผม นี่นะครับผมโรงนี้จะเป็นห้องแอร์สบายเลยล่ะนะครับผมก็คือโรงที่ผมอยู่ โรงที่ผมอยู่กับซิอนาถาแน่จักหน่อยนะครับผม นี่นะครับผม ประมาณนี้ โอ้บริษัทโรงงานหลายอยู่นะครับผม ถ้าแม่นผมได้มาอยู่นี่ก็แห่งที่สบายแหละครับผมพี่น้องขาวจั๊วะเลยล่ะเฮ็ดงานในห้องแอร์นะครับผมมองเงี้ยหลายผลิตคือยังหลายผลิตอยู่ ตามโรงงานอยู่บ้านของเลยนะครับผมห้องควบคุมอุณหภูมิเขา อืมว่ะอืมอันนั้นเป็นเขตอุตสาหกรรมเขาครับผมโซนทางนี้เนาะ มีแต่โรงงานเต็มเลยครับผมนะ แล้วทางก็ปั้นง่ายดีทางมันเรียบดีเนาะ โอ้ถือว่าเป็นการมา ถ่ายคลิปมื้อนี้ก็ถือว่าโอ้ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ผมได้เห็นอีหยังแปลกๆตาหลายอย่างอยู่เด้นะครับผมเนี่ยคลิปยาวแน่เด้อครับผมคลิปนี้นะผมบอกไว้ว่าเรียวๆเลยนะครับ โอ้ ได้การอยู่ อันนี้เป็นอีหยังเขาวะ มังดอกซากุระมังเนี่ย ไปเบิ่งดูครับผม เลี้ยวเลี้ยว อืม นี่ครับผม วันนี้ท้ายลายนี่ซิย้อนแสงในบาทที่นะ แต่กี้ผมมาเบิ่งนกเป็ดที่นี่แหละมันลักยิงนกเป็ดเขา บ่ได้ดอกครับผมมันแค่ เฮ้ยดอกซากุระตรงนี้จะบานแล้วนี่เนาะ พี่น้อง เฮ้ยอย่างนี้ว่าซากุระมองโอกาซากิน่าจะบานแล้ว นี่ครับผมนี่ก็เป็นซากุระว้านี่เราดอกอย่างวะ นี่ครับผมเทิงหัวผมนี่เริ่มบานแล้วดิ คืออันนี้เป็นซากุระอีกสายพันธุ์หนึ่งครับผมนะ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์สีอหย่างวะสีขาวหรือสีชมพูนี่แหละ มันจะมีอยู่สองสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งมันจะบานเร็วกว่าซากุระช่วงเดือนสี่เดือนห้า อีกสายพันธุ์หนึ่งมันจะบานช่วงเดือนกุมภามีนานี่แหละนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าผมเคยไปถ่ายคลิปอยู่อยู่เมืองโอกาซากิ มันจะอยู่ข้างคลองเลยนะครับผมมองหันนะน่าจะบานแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ส่วนทีมงานกันว่าเงินออกที่ได้พากันไปซื้อของอยู่เดี๋ยวที่ไปแวะเบิ้งอยู่ ซีปั่นจักรยานไปเลยนะครับผม ปึ๊บตอนนี้อยู่ใส่แล้วเนาะบัดนี้เนาะ เราจะไปทางไหนต่อแล้วบัดนะครับผม เดี๋ยวกันเด้อคิดหาเส้นทางก่อนครับ ไปครับผมคิดอย่างบ่ออกตรงไปสักก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวจะประมาณจากสี่ห้าโมงน้อยๆนี่ผมก็สิโอ้ยกลับบ้านแล้วเพราะว่ากระทะแดดเบิดแล้วมันจะค่อนข้างที่จะสิเย็นสิหนาวนะครับผม มันน่าจะมีพวกร้านขายผักราคาถูกๆนะครับผม มันจะได้เป็นการมาเปิดหมายไหมนะครับ อืมทางว่าทุ่งนาบ้านเขาก็ยังไม่ได้เฮ็ดอีหยังหลายเที่ยนะครับของเขาแค่ เขาก็ปั้นดินไว้ซื่อนะครับผมเตรียมดินไว้ซื่อ อืมนี่แหละครับผมสภาพอากาศนะ แทบจะบ่ค่อยเห็นคนออกมาย่างเลยนะครับผม เพราะว่าอากาศมันหนาวช่วงเนี้ย เอ้ย วิวมึงนี่ไหม ป๊อเหลียวไปพุ่นนะครับผมหิมะขาวจันพานอยู่ยวนภูเขาฟังพูน อือหือว่ะ โอ้ยออกมามั่งนี่ อย่างต้นโกนดังๆว่าคิดฮอดบ้านเด้แล้วล่ะนะครับผมพุ่นน่ะ วิวทิวทัศน์มั่งนี่ไหม สุดยอดอะไรวะสุดหูสุดตา ฟ้าใสดีขนาดนั้นมัน นะครับผมเขาปั้นดินแล้วเด้นะเขาเตรียมดินไว้ถ้าจะเฮ็ดนาแล้วเนี่ยครับผมนี่ เดี๋ยวปีนี้คันถ้าโอกาสดีๆนะครับผมผมสิ มาหาเก็บคลิปสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับผมว่า มันสิเป็นจังไดนะครับผมเนี่ย ในการเฮ็ดให้เฮ็ดนาบ้านเขาเนาะ เห็นบ่ปกตินะญี่ปุ่นนะช่วงแรงๆสินะเขาสิออกมาย่างออกกำลังกายหลายแล้ว ช่วงนี้ยังบ้านได้ค่อยเห็นนะครับผม อืม ไหนครับ ครับไปแสวะ ตรง คิดอะไรไม่ออกตรงอย่างเดียว อืมเส้นนี้เหมือนคุ้นๆตาอยู่ มันก็ยังพากันเคยขี่รถมาเลาะอยู่นะครับผม ผมคิดว่าผมน่าจะเห็นซุปเปอร์หรือว่าราคาของถูกๆบ่ โอเคเลยล่ะเนี่ยครับผม อันนี้คืออหย่างวะ อันนี้บรรพบุรุษเขาเจ้าบ่ ที่ไว้กระดูกบ่ มันเป็นคลองน้ำ นี่ครับผม <laughs> โอ้อยากให้เบิ่งอีหยังเนาะสิว่าได้ติ บรรยากาศบ้านเมืองเขาครับ เราบ่ต้องอีหยังมากมายสำหรับคลิปผมนี่เบิ่งเรียวๆเลย ต่างมาเปิดใหม่ไหมพี่น้องถ้าเห็นม่องซื้อของถ้าเห็นซูเปอร์ราคาของถูกๆม่องขายผักขายอีหยังสิ เราก็จะได้มาหาม่องซื้อของให้มันถูกประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดเงินอีกนะครับผมพอจะได้ส่งบ้านให้มันได้หลายกว่าเก่า นะครับผม โอ้คือว่าดีเดี๋ยววะ <laughs> ไปครับผมเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ หิวน้ำแล้วครับผม อันนี้น้ำสา อันนี้เป็นยังวะ โซนทางนี้เขาไปซื้อของใส่วะครับผม ผมคิดว่ามันต้องมีซูเปอร์อยู่ดิ นะครับบ่ได้ค้นเบิ่งในแมปเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเบิ่งร้านขายผักบ่ การพ่อผักราคาถูกๆนะครับผม ต้องได้ใส่เมียไปเองสิครับเพราะสั่น ผมย่านผมแพ้ฝุ่นแพ้ละอองเกสรดอกไม้ เดี๋ยวผมสิข้ามทางตรงไปอีกสักก่อนนะครับผมบ่รู้ว่าสิไปสอดใส่เนาะ เดี๋ยวต้องไปข้ามม่องพุ่นนะครับผมมันมีม่องข้ามอยู่ เพราะว่ามีสัญญาณไฟอยู่นะครับผมว่าถ้าเขาข้ามจังซี่คันบ่มีสัญญาณไฟหรือว่าถ้าบ่มีพวกทางม้าลายนี่เขาก็บ่จอดให้เด้อนะครับผมบ่อีหลีเขาบ่จอดให้นะครับผมคันถ้าตามทางม้าลายจังซี่ เขาจะจอดรถให้เลยนะครับผม อันนี้เรื่องจริงอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ โคตรความความปลอดภัยโคตรสูงเลยผมบอกตรงเลยอยู่ญี่ปุ่นนะ เรื่องอุบัติเหตุนะครับ นี่เรา มารอสัญญาณไฟครับ โอ้กำแพงสูงสูงคุณเป็นอีหยังวะโอ้นะครับผมโรงงานเขาเหรอ เนี่ยครับผมสัญญาณไฟสีเขียวขึ้นละ นะครับผมเบิ้งสัญญาณไฟตรงหน้าเขาเด้อ เวลาข้ามทางนะครับผมแล้วก็แนะนำให้ข้าม ให้ข้ามแบบถูกต้องดีกว่านะครับผม ข้ามตามทางม้าลายจะดีกว่านะครับผมเพราะว่า กฎหมายมันค่อนข้างที่จะเคร่งอยู่นะครับผม เวลาเกิดอุบัติเหตุอีหยังมามันค่อย save เขาได้หลายนะครับผมเกี่ยวกับกฎหมายบ้านเขาเนาะ เออฟังนี่ผมก็เคยมาเลย เดี๋ยวผมที่ว่าขี่รถสุดซอยนี่เลย ไม่รู้ว่ามันจะไปซอดไหน คันว่องสั้นผมก็สิตัดเป็นสอง อี พี นะครับผม อี พี อันนี้นะ บางทีมันจะสิยาวเกินไปเนาะ ให้มันได้จาก อี พี ละยี่สิบสามสิบนาที รถมันปั่นง่ายกว่าเก่าพี่น้องมันเลยอยากไปว่า มาหาปั่นชมวิวบรรยากาศบ้านเมืองเขานะครับ บัดนี้มันมันย้อนแสงสีก็สิบ่งามปานใด เออว่ะ ได้การอยู่ บ่แน่ดิอาจจะเห็นหม้องขายของราคาถูกๆก็ได้เขาเอามาขายจากสวนเขามาวางขายนำหน้าบ้านนะครับผมมีคือกันนะครับผมที่ญี่ปุ่นก็ได้ แต่ว่ามันจะส่วนน้อยซื่อนะครับ แต่ผมคิดว่ามันต้องมีซูเปอร์มั่งซื้อของละ โอ้บ้านอีหยังเฮ็ดปานวัดแท้วะ อันนี้อีหยังเขาเนี่ยครับผม อันนี้น่าจะเป็นโรงงานบ่หรือเป็นอีหยังวะ หม้องดับเพลิงปะเหรอ อันนี้เป็นบ้านบ้านบ้านสมัยเก่าเด้นะ บ้านไม้ครับผมนี่เห็นปะ มีซากจั่งซี้เอามาถ่ายรูปที่เป็นแบ็กกราวด์ข้างหลังนี่อย่างงามเลย นี่ละ โอเคเลยล่ะครับผมนี่ เห็นร้านขายของชำได้ไหมเนาะ จะได้เข้าไปถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่ง อื้อหือ อืม ได้การนะครับผม ออกมาสิมันก็ดีอย่างหนึ่ง เราได้เห็นนั่นเห็นนี่ เราได้รู้จักช่องทาง โอ้ ทางนี้ทางมันดีเนาะทางมันเรียบดีครับผมขี่ง่ายดี ไปพูดน่าจะเป็นถนนไงละ น่าจะออกถนนไงครับผม ผมก็ซี่ว่าไปให้มันสุดเลยนะครับผม อืม ในการเลย เริ่มสิหิวน้ำแล้วน้ำไปขวดนึงแล้วครับ โอ้ อันนี้จะเป็นข้าวบาเล่เขาเด่น นี่ก็เป็นโรงงาน ปื๊ด เอ้ยนี่มันเป็นร้านอาหารเลยนะ นี่มันจะเป็นมันมันร้านอาหารครับผม แม่นร้านอาหารนี่ คือคือ เดี๋ยวเอาขวดน้ำทิ่มก่อนครับผม เป็นมองทิ่มขวดน้ำละ ชื่อ ไม่ ทิ่มขวดน้ำ ไปกันต่อ ผมจะไปทางไหนเนาะบัด ผมสิเลี้ยวซ้ายนะครับผมบัดนี้นะ เลี้ยวซ้ายเข้าไป